อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองครับ หลังจากที่เรา ย้ายต้นแม่มาใหม่ นะครับ เป็นเวลาประมาณคิดว่าประมาณเกือบ2 เดือนละ คือแม่ติดตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เพราะว่ารากเยอะ แต่ว่าตอนนี้หน่อเริ่มมาแล้วนี่ครับ เขาก็จะออกหน่อไล่มา อันนี้ไม่ได้ยกยอดนะครับ อันนี้เป็นการย้ายที่ปลูกใหม่ แต่ว่าตอนย้ายมาเนี่ยโอ้โห หน่อข้างล่างเยอะมาก แต่อันเนี้ยเพิ่งโผล่ครับผม นี่ น้องอาจจะได้ปุ๋ยขี้วัว ก็เลยดูสดชื่น โผล่มา 3-4 หน่อแล้วครับ ต้นนี้ให้ลูกด่างดี อันนี้ก็เป็นน้องช้างขาวครับ ที่ลงดินเมื่อสักสัปดาห์ก่อน เริ่มแตกใบละ นะครับ เดี๋ยวก็สวยแล้วนี่ แดดดีมากตรงนี้ ผมใช้สแลน 25% นะครับ ไม่กล้าให้อยู่แดดร้อยไม่ไหว อันนี้ก็ ใบใหม่ก็สวยละ ใบเก่า หูช้างด่างขาวสวยราคาดีมากครับตอนนี้ แต่ว่าส่วนเรา มาช้าไปนิดนึงก็คือเพิ่งจะลงต้นลูก ส่วนนี้เป็นโอกินาวาซิลเวอร์ต้นแม่ครับ สวยมาก เป็นไม้ฟอร์มสวยจริงๆนะสำหรับโอกินาวา นี่อันนี้ต้นลูก ทำไปเรื่อยๆครับสำหรับโอกิ ชอบฟอร์มมันที่มันสวย ชอบฟอร์มที่มันสวยนี่ สวยแบบนี้ ต่างดีมาก โอกินาวาซิลเวอร์ครับผม ใครยังมีต้องรีบหานะ ราคาดีมากตอนนี้ อันนี้ก็เป็นช้างขาวอีกต้นหนึ่งครับ เป็นไข่ เพราะจะไข่มา ซื้อตอนงอกมาแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มโตครับ น่าจะสวย สวยเลยแหละต้นเนี้ย เดี๋ยวต้องรอดูเปิดด่างอีกนิดหน่อยก่อน เพราะใบนี้คือสวยมากแล้ว ช่วงแรกๆนี่จะใบเรียว คล้ายๆโอกิ แต่เดี๋ยวมันจะกลมนะ เดี๋ยวต้องรอดู อันนี้ซื้อตั้งแต่ไข่เลย แต่ด่างดีมากครับต้นนี้ สุดท้ายคลิปนี้จะให้ดูช้างเหลือง แม่ลูกดกแล้วก็เป็น แม่ด่างสเตียสุดๆ สวยมาก นี่แบบนี้เลย ลูกที่ออกมาทุกต้นนะครับ คือให้ลูกด่างสวยมาก โดยเฉพาะใบล่าสุดคือเหลืองเลย ชอบมาก นี่ ฟอร์มก็ดี ฟอร์มดีมากครับ ท่านไหนยังไม่มีหูช้างด่างเหลืองต้องหามาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ฟอร์มสวย ให้ลูกดีแล้วก็ ฟอร์มดีสวยมากโดยเฉพาะต้นนี้ นี่ครับ คลิปนี้บ๊ายบายไปทำงานก่อนเดี๋ยววันจันทร์มาลงคลิปใหม่ครับ